มาละเวยมาละวามาละเวยมาละวา Pameaw มากับลุงมีเอาสิ่งดีๆมาให้ดู อยู่ยังไทยอยู่ยังไทยในสวีเดนอยากรู้ว่าเราเป็นอยู่อย่างไรเชิญเข้ามาชมไลฟ์สไตล์แบบไทยๆกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ
นี่คือสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ในสวีเดนนะคะ เมื่อเดินเข้าไปข้างในจะเจอรูปพระองค์ท่านและพระราชินีเมื่อคราวท่านเสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยม ที่โรงงานแห่งนี้ค่ะ ห้องนี้ก็จะพบกับต้นลินที่เขาแขวนโชว์ไว้ให้รู้นะคะว่าเส้นด้ายที่เขาเอาทอผ้ามาจากต้นลินค่ะ ลินจะเป็นต้นพืชนะคะที่ขึ้นได้ดีในเขตเวนลันหรือที่อาวิกาค่ะ และเราจะพบเครื่องทอผ้านะคะที่วางตั้งอยู่ในห้องนี้มีด้วยกันหลายเครื่องค่ะ ชมห้องนี้กันก่อนนะคะ เครื่องทอผ้าจะทำขึ้นมาจากต้นส้น ที่มีในประเทศสวีเดนนะคะ เมื่อเขาปั้นได้จากต้นลินแล้วเขาก็จะเอามาครึ่งเพื่อจะทอที่นี่ค่ะ เครื่องทอผ้าทุกตัวที่วางโชว์ยังใช้งานได้ดีนะคะ และเราสามารถทัดทอได้ที่นี่ด้วยในเวลาที่เขาเปิดทำการค่ะ ชมบรรยากาศในห้องนี้ต่อกันนะคะ เส้นด้ายจากต้นลินเป็นพันๆเส้นที่เขาเอามาครึ่งเพื่อจะทอนะคะ เขาก็จะโยงไว้และก็จะมีผูกด้ายแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะท่วงด้วย เหล็กเป็นแท่งเล็กๆยาวๆนะคะ เพื่อให้มีน้ำหนักค่ะ ตัวนี้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็มี น่าจะเป็นกี่กระตุกแบบของไทยนะคะ เพราะเห็นมีที่เหยียบและก็มีรองเท้าโบราณวางอยู่ใกล้ๆเครื่องทอตัวนี้ค่ะ
งานประเภทนี้เป็นงานฝีมือต้องใจรักนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีขายทั่วไปค่ะ
งานที่นี่จะสร้างทำโดยพระราชวังและก็ส่งไปราชวังเป็นหน้าที่หลักนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็ทำเพื่อขายให้ประชาชนทั่วไปและก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาค่ะ ผ้าทอจากเส้นลินธรรมชาติจะมีความมีเสน่ห์ของมันในตัวเองนะคะ อยู่มาได้ร้อยว่าปีแล้วต้องเป็นของดีจริงๆนะคะ เหมือนดังคำพูดที่เขาว่ายิ่งแก่ยิ่งคลั่งเลยค่ะ นี่แหละค่ะใช้ได้กับผ้าลินินที่นี่ค่ะ เราไปต่อกันที่ห้องปั่นแยกด้ายเลยค่ะ ห้องกรอด้ายก็จะมีเครื่องสำหรับกรอด้ายนะคะ คือจากต้นลิ้นที่แช่น้ำแล้วเขาก็จะเอามาปั้นแล้วก็กรอเป็นเส้นไหมค่ะ เพื่อจะเอาไปทอผ้าต่อไปนะคะ นี่คือเครื่องกรอนะคะ ด้านล่างของเครื่องกรออันนี้ก็จะมี ที่ครึ่งเส้นลิ้นจากต้นพืชลิ้นนะคะ เขาก็จะโยงยาวไปแล้วก็กรอใส่เป็นโลด้ายไว้ เป็นก้อนๆในโลด้ายนะคะ เพื่อว่าจะเอาไปทอผ้าต่อไปค่ะ นี่คือ ที่เก็บโลด้ายนะคะ โดย เมื่อเขาเปิดมอเตอร์ เส้นนี้ก็จะม้วนมาที่โลด้ายโดยอัตโนมัติค่ะ ใครมีข้อสงสัยไรเขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ Pameaw จะมาตอบให้ทุกคำถามค่ะ สำหรับคลิปนี้ Pameaw ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ Pameaw ด้วยนะคะ Pameaw จะได้ทำคลิปออกมาให้เลกันเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้ Pameaw ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันให้ดีด้วยนะคะช่วงนี้ Pameaw เป็นห่วงค่ะโดยรักและห่วงใยจากใจ Pameaw นะคะสวัสดีค่ะ